คุณย่าครับทำอะไรเหรอครับ
ตำหมากจ้ะ
อ๋อ กินด้วยกับข้าวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ของกินกับข้าว
อยากแม่ต้องให้ให้หลาน กินกับข้าวพองบ่ มันจังสิอยากหัว อีแม่คือบ่ให้บ่หั่นน่ะ
ยายบ่เปลี่ยน
โอ้ยอีแม่ให้บ่เป็นโอ้ยเนาะ
อือ
<laughs> แม่
เออ
ให้ลูกถามเนี่ย
ว่า
ผมถ่ายคลิปอีแม่หลายคลิปแล้วนี่ บอกให้อีแม่ด่าให้อีแม่ปล่อยอีแม่ก็คือบ่ด่าจักเสียแหน่
แม่ด่าบ่เป็น แม่ด่าบ่เป็นฮ้องแห้ง
ได้บ่เปลี่ยนยังวะ
ด่าบ่เป็น
อืม
ด่าบ่เป็นอีหลีเนี่ย
เออศูนย์กับศูนย์บ่เป็น
โอ้ย ได้ผมบ่ได้เลยบ่
โอ้ใจได้ค่ะ
ด่าบ่เป็นฮ้องแห้ง
ได้
อืม
ได้บ่เป็นแหม
ฮ้องแห้ง
คือบ่ด่าเนี่ย นี่แม่
แต่ยังว่ากูด่าบ่เป็นแบบแห้งหุกมึง
<laughs>